โครงสร้างของดอกเห็ดนะครับจะมีเยื่อกำเนิดของสปอร์ครับซึ่งใช้ในการสืบพันธุ์ของเห็ดครับ เห็ดเป็นสิ่งมีชีวิตจำพวกราที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้นะครับ เนื่องจากเห็ดไม่มีสารสีเขียวที่เรียกกันว่าคลอโรฟิลล์จึงต้องอาศัยการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุ เป็นอาหารในการดำรงชีวิตครับ เห็ดส่วนใหญ่แพร่พันธุ์โดยการใช้วิธีสร้างสปอร์ครับ ซึ่งสปอร์ของเห็ดนั้นเปรียบได้กับเมล็ดของพืช แต่ว่ามีขนาดเล็กมาก จนมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าครับ ส่วนที่เราเรียกว่าดอกเห็ดนั้นเป็นส่วนที่สร้างสปอร์ครับ โดยสปอร์ที่มีลักษณะคล้ายฝุ่นจะอยู่ภายในริ้ว หรือครีบใต้ส่วนหัวที่คล้ายหมวก พร้อมที่จะฟุ้งกระจายออกไปจากรูเปิด หรือผิวปริแตกเมื่อดอกแก่ครับ
เมื่อสปอร์ไปตกลงในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมครับ มีความชื้นและอาหารอย่างเพียงพอนั้น ก็จะงอกออกมาเป็นเส้นใยนะครับ และจะเจริญเติบโตต่อไปเป็นดอกเห็ดหมุนเวียนแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ